เอาละครับผมสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย เพิ่งจะได้มาลงครับ วันหยุดเนาะมื้อนี้เฮาก็เลย วันหยุด เขาก็เลยมาสายจักหน่อย แต่ เฮาต้องมาลงทุกมื้อเด้อครับก็คือว่า เป็นแนวทางนะครับมาลงให้เป็นแนวทาง ก็ มาสายแหน่จักหน่อยถ้าเป็นวันหยุดต้อง อย่าลืมรอกันนะครับอย่าลืมรอกันเนาะ มาสายจักหน่อยวันหยุดครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะวันที่13นี่ครับ ว่ามัน เปลี่ยนจุดงานหม่องใหม่มันเมื่อยครับมันเมื่อยหลายก็เลยขอพักจักหน่อยแต่เฮาสิว่าเฮาก็เลยสิมาลงให้ตอน เช้า จักว่าเช้าจังไหนจะเกือบ5 โมงแล้วเด้อครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ถ้าเฮามาผิดเวลาครับ เฮา มาเว้าถึงตัวเลขกันจักหน่อยครับเป็นจังไดบ้างเนาะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าถ้าเข้าแล้วหยุดหยุดหยุดเนาะ เอาไว้ก่อนนะครับเนาะหยุดถ้าเข้าแล้ว แนวทางของทางช่องเฮานี่ถ้าเข้าแล้วให้หยุดครับ เพราะว่ามันมาน้อยแรกเลยน้อยแรกๆเลยหยุดครับหยุดเพราะว่ามันบ่มาให้อีกเลยครับสองน้อยนั่น แต่ก่อนหน้านี้เฮาก็ได้เว้าไว้ก่อนแล้วว่าแนวทางทางช่องเฮาถ้าเข้าแล้วให้หยุดเนาะถ้าบ่เข้าให้ตามครับ ตามครับ ตามให้ถึงที่สุด เพราะว่าจังใดถ้าแม่นเฮาได้สะสมไว้จังใดถ้าผู้ใดตามทางช่องเฮาก็ มันก็เข้ามาหลายงวดอย่างน้อยเฮาก็ได้สะสมไว้นะครับเนาะ ตัวเลขก็ต้องมีเข้ามีหลุดเฮาก็ต้องเว้ากันก่อนนะครับ ตัวเลขเป็นแนวทาง ก็ต้องมีเข้ามีหลุดหวั่นใจทุกมื้อแหละครับเนาะเพราะว่ามัน เข้ามาหลายงวดเนาะก็ เบิ่งเป็นแนวทางไปครับ มื้อวานนี่เฮาก็ คำนวณได้ตัวเด่นเฮา4กับ0เนาะ0ฮานอยพิเศษออก703กับ90บนล่างครับบนล่างจังหน่อยเฮาก็ได้บนล่างแล้วหยุด ถึงให้มันเข้าแล้วก็หยุดเนาะเอาไว้ก่อนทุกอย่างอะเนาะด้วยความหวังดีปรารถนาดีของทางช่องถ้าผู้ใดติดตาม เข้าบนล่างครับฮานอยปกติออก618ล่าง58หลุด นี่แหละครับเป็นผลของการให้หยุดถึงมันจะเข้าแต่เฮาก็ต้องเอาไว้ก่อนเฮาบ่สามารถรู้ว่ามันจะมาอีกบ่เนาะครับเนาะอันนี้ ความหวังดีเนาะ ส่วนฮานอย VIP ออก425 86บ่เจอเลยครับไปคนละทางแล้วไปคนละทาง ถ้าผู้ใดโชคดีหมานๆอย่าลืมไปทำบุญทำทานนำเด้อครับอย่าลืมไปทำบุญทำทานเนาะ เสริมดวงเสริมบุญ การที่เฮาจะมีบุญได้การที่เฮาจะถูกหวยได้มันอาจจะเป็นบุญเป็นหยังนำเด้อครับมีบุญเนาะ มีดวงมีบุญถึงได้ถูกหวย บางทีมันก็ยากสำหรับการถูกหวย บางทีมันก็ง่ายสำหรับคนมีดวงสำหรับคนมีบุญอันนี้นะครับผมเนาะ ส่วนลาวหมู่ว่านี่ตัวเลขเข้าไปหอดลาวนำเด้อครับเนาะลาวออกหาตัว81443ของเฮาตัวจอเฮามี41ครับ41ไปหอดลาวอยู่แต่ถ้าแม่นเขาห้าน้อยแล้วเฮาก็เอาแค่ห้าน้อยไว้ก่อนนะครับเนาะถ้าเขาแล้วก็พอหยุด เขาแล้วเฮาก็ตามแล้วเฮาก็พอแล้วเนาะ ลาวนี่เอาไว้ที่หลังครับ ไม่ต้องไปตามเล่าก็ได้เด้อนะครับเนาะถ้าเขาน้อยแล้วอันนี้ความหวังดีนะครับเนาะเฮาบ่สามารถรู้ว่า ตัวเลขมันจะมาให้บ่ไอ้ตัวเลขที่เฮาคำนวณให้นี่ครับ มายี่กีบอกล่าหุ้นจักมันสิมาให้บ่ การแนวทางนะครับเนาะแนวทาง3กับ8 2ตัวครับแต่ผู้ใดมักก็จัดไปครับ3กับ8ครับ ล่าหุ้น มา ฮานอยเฮา ต่อเลยครับกับฮานอยประจำงวดวันที่13ตุลาวันอังคารวันหยุด วันที่13วันหยุดเป็นวันสำคัญ คำนวณได้ มื้อนี้ครับ คำนวณได้5 5กับ4ตัวเด่นเฮาตัวเด่นเฮา5กับ4มันจะเป็นแนวใดเด้อครับเนาะ แต่เฮาก็ มันได้คำนวณได้ออกมาแบบนี้ครับ มาจับคู่ครับ ตัวแดงตัวแดงตัวเน้นตัวแดงให้52 57ตัวเน้นตัวแดง52กับ57 5จับคู่มากก็จะมี53 56ตัวกันครับ ตัวกัน27กับ30 52 57 53 56 27 30มันหวั่นใจครับมันต้องมีตัวกันไว้หลายๆหน่อยจักหน่อยมื้อนี้เนาะ บางที่จับหลายตัวบ่เข้า ตัวกันมีตัวเดียวเข้า มันเป็นแนวนี้เลยนะครับเลขทั้งช่องเฮานี่ ถ้าผู้ใดมักยัง ติดตามยังให้กำลังใจอยู่ก็จัดไปครับจัดไปจัดไป ถ้าผู้ใดมักในตัวเลขอย่าลืมให้กำลังใจให้กำลังใจครับกดไลค์กดไลค์ให้กำลังใจกันนะครับผมเนาะ กำลังใจสำคัญที่สุดมาต่อกันเลยครับ ขอบคุณก่อนครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณที่เข้ามารับชม มาต่อกันเลยครับกับ ตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งคือ 4 ครับ อันนี้ก็ยังปวดหัวอยู่คือเก่าเด้อครับอากาศมันเปลี่ยน ปวดหัวทุกมื้อเลย แต่ท่านเศร้าอยู่ไอ้ปวดหัวนี่ อย่าลืม ดูแลสุขภาพนะครับอากาศมันเปลี่ยนเป็นยังไงครับ ทางบ้านน้ำท่วมกันบ่ครับบางพื้นที่น้ำท่วมเนาะเบิ่งจากในข่าว มาจับคู่ครับ4 จับคู่มากก็จะมี 4 5 4 6 4 7ตัวกันครับ10กับ91 45 46 47 10 91นี่แหละครับผม เลข2ตัวของเฮา ส่วนเลข3ตัวหมู่ว่านนี่เฉียดไปแต้มหนึ่งเนาะ เฮาเก่งว่าเป็น30เฮาเก่งว่าเป็น03แต่เฮาก็จับ603มันออก703เนาะ ไอ้เลข3ตัวนี่มันยังบ่ทันได้ตรงๆเลยจักเถื่อนะเนาะนานๆจะพอที่หนึ่งนะครับ ผู้ใดจับแม่นจับหมานจับโลดแล้วครับผมจับ มาต่อกันที่จับ3ตัวกันเลยครับจับ3ตัวจักหน่อยครับว่าตัวใดเฮาเก่งไว้เนาะ4 5 2 7 5 7 6 4 6อีกตัวหนึ่งครับ6 3 0นี่แหละครับได้คำนวณมา ของวันนี้วันที่13ตุลา หวังเป็นอย่างยิ่งมันจะเข้าให้เหมือนทุกๆวันเนาะ มันก็เข้าหลายงวดติดแล้วล่ะเฮากะหวั่นใจ แต่ก็ยังอยากมาลงให้ตลอดนะครับผมเพื่อเป็นแนวทาง เมื่อนี้ก็ได้มาคำนวณให้คือเก่าแล้วครับ ส่วน หยวน มาได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม